สวัสดีครับทีมงาน ตกปลาทีมงานสวบวันนี้เรามาถึงหมายครับ อันซันนะครับ ทีมงานก็มากันแล้วนะครับ ถ่ายรูป
เสียวหูไม่ไหวพี่เบิร์ดอ่ะ
ก่อน
ไปกินหู
โอ้ย
เล่นตัวที่หายเลย
เฮ้ย ขนลุก
จะติดใจ
ให้เขาหนีบ้ายนี่
หลุดดีวะ น่าจะหลุดนะครับ สายวิ่งตืดไปเลยอ่ะ สายวิ่งปืดไปเลยอ่ะ น่าจะหลุดเมื่อกี้ วิ่งปืดไปเลยอ่ะ น่าจะหลุดเมื่อกี้ สายวิ่งปืดไปเลยอ่ะ เฮ้ยกดกล้องไง ดีนะครับสีดำ limited สีดำแดกดีครับจัดครับเช้านี้เวลา สิบโมงสิบห้านาทีนะครับกับปลายางแดกดีนะครับ จัดไปครับงานนี้ หนึ่งแต้มครับเช้านี้สิบโมงห้าสิบ รอติดตามคลิปต่อไปครับไม่มีจุดเลยครับ โอ้ครับ หนาๆครับโอ้ดิ้นตามๆเลยครับ อือหือ แต่ว่าบ่อนี้มีตัวตัวใหญ่ครับ ตัวที่สองตามมาติดติดนะครับ ชื่ออะไรครับจะติดตามครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ อือหือ มือใหญ่ครับ มีไซนะครับใหญ่นะครับเราขึ้นมากันเราขึ้นมา เฮ้ย มันหลุดแล้ว
รุดพอดี
มันหลุดพอดี ข้อมือส่วนขึ้น เอ้ามันหลุดมันพอดีลงน้ำเนี่ย
มันเมื่อยแล้ว
อืม
เออ
โอ้โหครับ ไอ้ดวงเบ็ดมันหลุดขึ้นโคกแล้วเดี๋ยวปลามันค้างอยู่ในน้ำ ข้อมือส่วนห่างขึ้นวะ มันมาลงน้ำไป สุดยอดแล้ว อือใหญ่ครับ
ใช้ใจเดียวกันเลย
จบคลิปนะครับอือ
โอ้